อุทยานพระนารายณ์หรือเขาพระนารายณ์ อุทยานพระนารายณ์มีความเก่าแก่มากกว่า หนึ่งพันสามร้อย ปี เขาพระนารายณ์เป็นเนินเขาเตี้ยๆ อยู่บนฝั่งของแม่น้ำตะกั่วป่า เขาลูกนี้คือ เขาพระนารายณ์ เนื่องจากเป็นที่ประดิษฐานของเทวรูปพระนารายณ์ เทพบริวารอีกสององค์ และศิลาจารึก สมัยรัชกาลที่หนึ่ง เกิดสงครามเก้าทัพในปี สองพันสามร้อยยี่สิบแปด ทัพของพม่าส่วนหนึ่ง ได้ยกทัพมาตีเมืองตะโกลา หรือตะกั่วป่าในปัจจุบัน ได้ไล่ติดตามผู้คนอพยพหนีขึ้นไปตามแม่น้ำตะกั่วป่า จนได้พบกับเทวรูปพระนารายณ์ และบริวารอีกสององค์ บนเขาพระนารายณ์ จึงทำการย้ายเทวรูปทั้งสามองค์ลงเรือเพื่อนำกลับพม่า แต่เหตุอัศจรรย์มีพายุและฝนฟ้าคะนอง น้ำป่าไหลหลากอย่างมากมาย พวกพม่าเห็นเป็นเรื่องผิดปกติ และเกรงกลัวความศักดิ์สิทธิ์ จึงเอาเทวรูปทั้งสามองค์ มาพิงไว้ที่ต้นตะแบก ตรงข้ามกับเขาพระนารายณ์ ที่เป็นอุทยานพระนารายณ์ในปัจจุบัน ฟ้าฝนจึงหยุดตก พม่าก็ถอยทัพกลับ ปัจจุบัน อุทยานพระนารายณ์ได้ทำพิธีอัญเชิญพระพิฆเนศและพระนารายณ์มาจากอินเดียมาประดิษฐานไว้ในอุทยานพระนารายณ์ ให้ชาวกะปงและประชาชนทั่วไปได้สักการะบูชา และนำพาความยิ่งใหญ่ในแบบของศาสนาพราหมณ์ฮินดู นั้นกลับมาคืนสู่พื้นที่แห่งนี้ อุทยานพระนารายณ์ หนึ่งพันสามร้อย ปีนี้ ยังมีพราหมณ์ทำพิธี ท่านใดที่ไปสักการะกราบไหว้พระพิฆเนศและพระนารายณ์ พราหมณ์จะทำพิธีให้แบบศาสนาพราหมณ์ฮินดู เมื่อกราบไหว้ขอพรแล้ว พราหมณ์ก็จะนำน้ำมันสีแดง มาจุดตรงกลางหน้าผากของทุกคน เพื่อให้ทุกคนได้มีความสุข พระพิฆเนศหรือพระพิฆเนศวร เป็นเทพมหาแห่งความสำเร็จ ปัญญาเฉลียวฉลาดปราดเปรื่อง ในเรื่องศิลปะวิทยาทุกแขนง สามารถขจัดปัญหาและอุปสรรคทั้งปวง อำนวยความสำเร็จในกิจการทุกอย่าง การบูชาพระพิฆเนศเริ่มต้นด้วยธูปสามดอก ห้าดอก เก้าดอก เพื่อให้ได้กลิ่นหอม เทียนหรือตะเกียง ถวายเครื่องสังเวย อันมีดอกไม้ ดอกบัว น้ำนมสด ผลไม้ ขนมหวาน และห้ามเนื้อสัตว์ทุกชนิด นั่งสงบ สวดบูชา โอมศรีคเนสายะ ณมหาสามจบ แล้วอธิษฐานขอพร ส่วนพระนารายณ์หรือพระวิษณุเป็นมหาเทพผู้คุ้มครองโลก ตามความเชื่อของพราหมณ์ แต่สำหรับประเทศไทยเชื่อว่า นอกจากเป็นเทพเจ้า คุ้มครองโลกแล้ว ยังประทานพรให้ผู้กระทำความดี เสียสละและเมตตา ซึ่งชาวกะปงมีความศรัทธาในพระนารายณ์องค์นี้มาก มีผู้ไปกราบไหว้และประสบผลสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการขอฝน โชคลาภ การงาน หรือประทานบุตรให้แก่ชาวกะปงแล้วมากมาย